ที่เรียกว่า research methodology ก็ต้องทำตามนั้น ถ้าทำผิดแบบแผนนั่นก็ถือว่ามันไม่มีคุณภาพ อันที่ 3 เวลาเราทำงานวิชาการรับใช้สังคมสิ่งที่เราคาดหวังขั้นแรกเลยคือการคลี่คลายปัญหา problem solving แต่ว่างานวิชาการเพื่อวิชาการเนี่ยต้องการค้นพบอะไรบางอย่าง แล้วก็ต้องการแน่ใจว่าทำซ้ำได้ หมายความว่าเงื่อนไขต้องชัดเจนนะ ต้องบอกมาให้หมดว่าภายใต้ control condition อะไรบ้าง เพื่อที่คนอื่นไม่เชื่อท่านเนี่ยเขาต้องมาทำซ้ำแล้วได้ผลอย่างเดียวกัน แต่ว่างานวิชาการรับใช้สังคมทำซ้ำไม่ได้ เพราะคนต่างกรรมต่างวาระใช่ไหมครับกลับไปทำถึงแม้ในชุมชนเดิมก็ตาม ปีต่อมาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว อันที่สี่เนื่องจากมีผู้ใช้ เพราะฉะนั้นผู้ใช้เป็นคนร่วมกำหนดว่าต้องการได้ผลงานเมื่อไหร่ แล้วก็มีกำลังที่จะลงทุนสักเท่าไหร่ในเรื่องเวลาและค่าใช้จ่าย ส่วนด้านวิชาการเพื่อวิชาการไม่ต้องเลย อาจารย์คุยกับแหล่งทุน แหล่งทุนบอกมีเงินเท่านี้อาจารย์ก็ทำเท่านั้น แหล่งทุนบอกว่าให้เสร็จภายใน1 ปีอาจารย์ก็เสร็จภายใน1 ปี ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ความต่าง4อย่างนี้เป็นความต่างพื้นฐานของงาน2แบบนะครับ ซึ่งทำให้เดี๋ยวผมจะเรียนต่อไปว่ามันเป็นคนละเรื่องเลย เป็นงานคนละแบบเลย ถึงแม้ว่าชื่อมันคล้ายๆกัน เป็นวิจัย หรือจะเรียกวิชาการก็ตาม อีก2อันนี้เป็นเรื่องของการต่อยอด คืองานวิชาการรับใช้สังคมที่ดีเนี่ย ถ้าจะทำให้ดีขึ้นอีกเนี่ยต้องเอาวิชาการสาขาอื่นเข้ามาเสริม ถ้าผมทำด้วยวิทยาศาสตร์ ผมอาจจะเอาศาสตร์ทางด้านการตลาด การประชาสัมพันธ์ การสำรวจผู้ใช้ หรือว่าการทดสอบการใช้งานในกลุ่มเป้าหมายอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่วิทยาศาสตร์เอามาเติมเพื่อให้สิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยดีขึ้น แต่ว่างานวิชาการเพื่อวิชาการเราเน้นการต่อยอดเพื่อลงลึกในสาขาเดิม อันสุดท้ายนี่สำคัญมากเลย เป็นเรื่องของความยั่งยืนที่ท่านอาจารย์วิจารณ์พูดถึงตรงนี้ คืองานวิชาการเพื่อรับใช้สังคมถ้าจะยั่งยืนจริง ผู้ใช้ต้องเก่งขึ้นด้วย คือไม่ใช่ผู้ใช้เหมือนเดิม เราเข้าไปช่วยเขา เขาก็ทำได้ แต่ว่าปีหน้าเขามีปัญหาเดิมอีก อย่างนี้ไม่ใช่ เขาก็ต้องเก่งขึ้นแก้ปัญหาในลักษณะที่เดิมๆเนี่ยได้ละ แล้วมีปัญหาใหม่ที่ยกระดับความซับซ้อนมากขึ้น หรือต้องการความลึกทางวิชาการมากขึ้น มาให้เราช่วยกันพิจารณานะครับ ส่วนวิชาการเพื่อวิชาการนี้เราเน้นการอ้างอิง ถูกอ้างอิงมาก ถูกอ้างอิงดีโดยนักวิชาการที่มีชื่อเสียงก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดี นี่เป็นความแตกต่าง เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่าอันนี้มันเป็นความแตกต่างระดับกระบวนทัศน์ ไม่ใช่ความแตกต่างในเรื่ององค์ประกอบเล็กๆน้อยๆในระดับกระบวนทัศน์เลย พูดง่ายๆว่าเรากำลังเล่นคนละเกมนะครับ คนละเกม วิชาการสากลนี่เหมือนกับฟุตบอลเราทุกคนก็คุ้นเคยฟุตบอลทีนี้เรากำลังพูดถึงเกมที่ชาวบ้านเล่น ทุกหนทุกแห่งสมมติ ใช้ตะกร้อเป็นตัวอย่างแล้วมันคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ ดูรูปก็เห็นว่ามันคนละอย่างแต่มันต่างกันตรงไหนครับอาจารย์ หนึ่งก็คือลูกบอลไม่เหมือนกัน นะครับสองสนามก็ไม่เหมือนกัน สามกติกาก็ไม่เหมือนกันแน่นอนตรงนี้สี่มีอะไรครับคุณภาพคือหมายความว่าจะดูว่าอันนี้เล่นดีเล่นไม่ดีเนี่ยก็ดูไม่เหมือนกันดูเล่นตะกร้อเล่นดีเนี่ยจะดูว่ากระโดดเตะ เฉียบขาดไหม หรือว่าบล็อกเก่งไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่เป็นในระดับ การแข่งขันการเล่น แต่ว่านอกเหนือจากนั้นที่ต่างคือกรรมการผู้ตัดสิน เขาดูตรงไหนใช่ไหมเพราะเขาก็ต้องตัดสินตามกติกานั่นแหละแต่ว่าเขาต้องถูกเทรนมาให้เข้าใจว่ากติกาเกมนี้เป็นยังไงแล้วจะตัดสินยังไง สโมสรที่สนับสนุน ฟุตบอลตอนนี้มีสโมสรเยอะแยะเลยเชียงรายก็กำลังฮิตใช่ไหมครับไม่รู้พะเยามีไหมสโมสรพะเยามีอะโอเคแต่สโมสรตะกร้อระดับจังหวัดมีไหม ไม่มี คือมันต้องมี องค์กรทำนองนี้เพื่อทำให้เกมเนี่ยมันแพร่หลายแล้วก็ ยกระดับพัฒนาคุณภาพ คนดูก็สำคัญคนดูก็ต้อง กว้างขึ้นใช่ไหมครับมีการสื่อสารมีการเชียร์มีการยกไปเชียร์ข้ามจังหวัดอะไรพวกนี้สปอนเซอร์ก็ต้องมี ทั้งหมดนี้คือเป็นตัวอย่างว่า วิชาการรับใช้สังคมเนี่ยมันคนละเกมกับวิชาการ เพื่อวิชาการ ถ้าพูดในเชิงทางการหน่อย การปรับระบบของวิชาการรับใช้สังคมเป็นอย่างไรผมก็มีอยู่3องค์ประกอบอย่างน้อยๆ3นะครับ อันที่1คือระดับชาติ ระดับที่ต้องกำกับดูแลเนี่ย ต้องมีนโยบายระดับชาติมีการเปลี่ยนกติกา กฎกติกาบางอย่างมีการจัด งบประมาณสนับสนุนที่มันชัดเจนเหมือนกับที่มหาวิทยาลัยพะเยาทำอยู่ในขณะนี้คือการออกมาเป็นก้อนชัดเจนว่าเพื่อวัตถุประสงค์นี้มีการสร้างกลไกใหม่ขึ้นมาเพื่อสนับสนุน อันนี้ส่วนหนึ่งได้ไปแล้วคือประกาศกพอ.นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกติกาที่เกิดขึ้นแล้วในระดับชาตินะครับ ส่วนที่สองเนี่ยระดับ สถาบันหรือมหาวิทยาลัย อันนี้แน่นอนว่าก็ต้องมี policy ระดับมหาวิทยาลัย มีกระบวนการขั้นตอนในระหว่างการทำงานที่เรียกว่า procedure มีการสนับสนุนทุนที่เหมาะสมตรงจุด ตรงทันเวลา มีการพัฒนาบุคลากรและที่สำคัญเนี่ยต้องมี leadership ท่านที่ทำเรื่องทำนองนี้มาพอสมควรจะเข้าใจทันทีว่าถ้า ระดับหัว ไม่ลงมา เรียกว่าอะไรอะเชียร์เต็มที่เนี่ย มันไม่ค่อยไป มันก็อยู่บนกระดาษมันก็เดินได้แต่มันก็ไปกระต๊อกกระแรกไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ที่ระดับหัวลงมานะครับหมายถึงท่านอธิการบดีนายกสภาลงมาเล่นเนี่ยบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มหาลัยอยากจะผลักดัน องค์ประกอบอื่นมีพร้อมแล้วขาดแต่ตรงเนี้ยคนมาตอกย้ำเนี่ยมันก็จะไปนะครับ อันที่สามนี่คือคนวงนอกครับอย่างคือคนเชียร์ ซึ่งจะรวมถึงคนที่คอย คล้ายๆกับว่ายืนยันว่ามีคุณภาพด้วยเช่นวารสารที่เฉพาะเรื่องนี้แล้วก็คุยกันในวงนี้ว่าอันไหนมีคุณภาพไหนไม่มีคุณภาพ สื่อมวลชน อาจจะมีการจัด ranking rating อันนี้ในต่างประเทศเริ่มมีแล้วนะครับ ranking มหาวิทยาลัยหรือ ranking ระดับคณะว่าภารกิจในการทำงานเพื่อสังคมเนี่ยเป็นยังไง ดีไม่ดีดีมากดีน้อยแล้วก็มีรางวัล อันนี้เป็นหลักของระบบที่ผมอยากจะนำเสนอว่าเรากำลังทำ3อย่างแบบนี้ทีนี้จะไล่นิดนึงว่าเราทำตรงไหนบ้างแล้วก็มันไปถึงไหนนะครับ อันที่หนึ่งการกำกับดูแลเนี่ยก็ ประกาศกบอเนี่ยมันออกมาแล้ว9กับ10ที่จะต้องทำต่อไปคือการสัมมนาผู้ทรงคุณวุฒิ ที่จะพิจารณาผลงานแบบนี้ เพื่อให้ท่านเข้าใจหลักการเข้าใจ concept เข้าใจเกมว่านี้เป็นเกมอีกเกมนึงนะ อาจจะต้องโยงกับโครงการระดับชาติใหม่ๆเมื่อวานนี้ท่านรองเลขาธิการสกอมาพูดที่การประชุมมหาวิทยาลัยวิจัยนะครับว่ามีโครงการระดับยักษ์3โครงการที่ กำลังเรียกว่าอะไรกำลังเตรียมกันอยู่รวมแล้วงบประมาณ 140,000 ล้านบาท ที่เป็นเมกะโปรเจกต์ผมคิดว่าขอมาสัก 1% ทำให้เรื่องนี้แล้ว 0.1% ก็ได้มันก็จะผลักดัน งานวิชาการรับใช้สังคมนี้ไปอีกเยอะเลยคือมันต้องอยู่เป็นส่วนหนึ่งของเมกะโปรเจกต์ด้วยนะครับ ส่วนที่2เป็นระดับสถาบันอันนี้ได้เรียนแล้ว มันต้องอยู่ในแผนงานแผนเงินงบประมาณประจำปีเปลี่ยนกฎระเบียบข้อบังคับรวมทั้งที่สำคัญที่อาจารย์วิจารณ์พูดตะกี้เนี่ยคือเรื่องของโปรโมชั่น เรื่องของความก้าวหน้าในเชิงวิชาชีพด้วยผลงานแบบนี้ เรื่องของ การเลื่อนเงินเดือนเรื่องของความดีความชอบอะไรพวกนี้ครับไม่ใช่แค่เลื่อนตำแหน่งวิชาการนะครับ ส่วนอีก2อันที่เป็นตัวแดงนะผมก็เป็นเรื่องสำคัญในระดับปฏิบัติคือมันทำยังไงที่จะให้มีคนทำงานแบบนี้มากขึ้นแล้วการทำที่มีคุณภาพมากขึ้นก็ต้องมี training มี coaching มี mentoring มีการดึง expert ข้างนอกเข้ามา แล้วก็ต้องมี leadership นะครับ อันที่3เนี่ยก็เป็นส่วนที่เป็นกองเชียร์ ก็ยังมีวารสาร มีอีกอันที่กำลังพัฒนากันขึ้นมาโดยเครือข่ายมหาลัยหลายแห่ง แล้วสถาบันคลังสมองทำหน้าที่เป็นเลขานุการให้ตอนนี้ก็คือเป็นชมรมที่เรียกว่า Engagement Thailand นะครับกำลังจะ นัดประชุมกันวันที่ 29 อาทิตย์หน้านะครับ เพื่อพิจารณาร่าง การตั้งชมรมเนี่ยขึ้นมา แล้วก็จะเสนอกับทปอ ทั้ง 4 ทปอ ว่าน่าจะ endorse ว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยในเครือข่ายทุกแห่งควรจะต้องรับไปใช้เป็นนโยบาย แต่ว่าเลือกใช้ตามเอกลักษณ์ตามเป้าหมายภารกิจของแต่ละมหาวิทยาลัย เพราะ engagement มีหลายมุมหลายแง่ ท่านจะเน้นมุมไหนก็ได้นะครับ แล้วเรากะว่าจะมี conference ระดับชาติครั้งที่ 1 ในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับ อันที่ 3 ที่จะเป็น enabler part หรือตัว ขับเคลื่อนที่แรงมากเลย ก็คือเงื่อนไขทางเศรษฐกิจสังคมข้างนอก โดยเฉพาะในขณะนี้อาจจะเกิดอะไรขึ้น มากเลยที่demand ว่ามหาลัยน่าจะมาทำอะไรบางอย่าง แต่มหาลัยเข้าไปทำอะไรบางอย่าง โดยไม่มีวิชาการเนี่ย มันก็ไม่ใช่ มหาวิทยาลัย มันก็เหมือนกับคนธรรมดาเข้าไปเล่นกับเขาด้วยนะครับแล้วมันก็ต้องมีวิชาการ แต่วิชาการนี้จะถูกขับเคลื่อนได้มาก ถ้ามี sense of urgency ความจำเป็นเร่งด่วนจากสถานการณ์รอบๆ ผมจะหมดเวลาแล้วเหลืออีก 2 นาทีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ จะข้ามอันนี้ไปแล้วกัน นี่เป็นเรื่อง teaching and learning นะครับ ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน มีอีกสองรูปที่อยากจะเรียน รูปนี้คือว่าอย่างนี้ครับ คือเราพูดถึง engagement 3 แบบคือ วิจัย teaching and learning แล้วก็บริการวิชาการหรือ service จริงๆแล้วมันมี track อื่น อย่างน้อยอีก2 track track ที่ 1 คือผ่าน community based research CBR อันนี้คือ ตัวอย่างที่ท่านอาจารย์วิจารณ์เล่าตะกี้เนี่ยคือว่างานแบบนี้มหาลัยไม่ได้ไปเริ่มหรอก ชาวบ้านหรือชุมชนเขาเริ่มของเขาเอง จัดการตัวเอง ไประดับหนึ่งแล้วทีนี้เขามีโจทย์เชิงลึกที่เขาไม่สามารถจะทำได้เพราะมันต้องใช้ความรู้วิชาเฉพาะ อย่างเช่นตัวอย่างเรื่องชุมชนตำบลขอนคลานที่สตูลนะครับเขาทำเรื่องการจัดการพื้นที่ทางทะเล เขาสำรวจหมดเลยว่าแต่ละพื้นที่ที่ อยู่รอบๆของเขาเนี่ยมีการจับสัตว์น้ำอะไรบ้าง แล้วก็ได้รายได้เท่าไหร่ มีสถิติแล้วนะครับ จากแหล่งโน้นเท่าไหร่แหล่งนี้เท่าไหร่ แล้วแหล่งนั้นอยู่ที่ไหนใช้ GPS จับอย่างที่ว่าเนี่ย คำถามก็คือว่าเราจะเพิ่มให้มันมีสัตว์น้ำมากขึ้นได้อย่างไร การจะตอบคำถามนี้ต้องเข้าใจ food chain ใช่ไหมครับ ต้องเข้าใจว่าห่วงโซ่อาหารในพื้นที่ทะเลนั้นน่ะมันมีอะไรบ้าง อะไรมันกินอะไร อะไรมันโตด้วยอะไรพวกนี้ซึ่งอาจจะต้องใช้นักวิชาการ ชาวบ้านก็สังเกตได้รู้เพราะรู้ว่ามีหอยบางอย่างที่อยู่ที่นั่น ปูก็จะชุม เราก็รู้แค่นี้แต่ว่าความเชื่อมโยงในเชิง เหตุและผลและปริมาณเนี่ยเขาไม่รู้นะครับ อีก track หนึ่งเป็น track สุด ที่อาจารย์วิจารณ์พูดถึงเหมือนกันก็คือ Social Enterprise อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยที่มหาลัยพะเยาอาจจะพิจารณาต่อไป ผมไปฟัง มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงคุณชายดิบท่านอธิบายให้ฟังว่ามันเริ่มเหมือนกันหมดอ่ะงานพวกนี้ ทั้ง5 track เนี่ยเริ่มเหมือนกันหมดคือเริ่มที่วงใหญ่คือโจทย์ชุมชน แต่ว่าจะโจทย์ชุมชนมาทำอะไรต่อเนี่ย มันแล้วแต่สิ่งที่เรากำลังมองหาและเครื่องมือที่เรามีแต่ทำวิจัยก็ได้ทำการเรียนการสอนก็ได้เอาไปทำบริการวิชาการก็ได้เอาไปต่อยอด CBR ก็ได้หรือเอามาทำให้เกิดรายได้ก็คือ Social Enterprise ท่านบอกว่า ก้าวแรกของ Social Enterprise อย่างที่เข้าใจชุมชนแล้วรู้โจทย์ชุมชนแล้วก็คือต้องหาของดีให้ได้ พอได้ของดีมาหนึ่งอย่างแล้วเนี่ย ต้องทำแผนธุรกิจว่ามันจะเอาไปสร้างรายได้ได้ไหมเงื่อนไขเป็นยังไงลูกค้าอยู่ที่ไหน และถ้ามัน work เนี่ยสิ่งที่มหาลัยอาจจะทำก็คือลงทุนร่วม วันที่ 6 กุมภาพันธ์เนี่ยครับเราเชิญวิทยากรจากอังกฤษมา2คนมาพูดเรื่องนี้ Social Enterprise นะครับคนหนึ่งก็เป็นเจ้าของบริษัท นะครับซึ่งเขาตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อทำงานแบบนี้คือเขารับอดีตนักโทษที่พ้นโทษมาแล้วเข้ามาทำเป็นคนงานเพราะเขาบอกว่าคนที่พ้นโทษมาเนี่ยไม่มีใครรับเอาไปทำงานหรอก นะมันต้องมีคนที่เรียกว่าเป็น transition รับมาทำสักปี2ปีให้เขามี track record ว่าทำงานเป็นนะมีผลงานดีนะแล้วก็ไปหางานอื่นได้มหาวิทยาลัยนอร์ทแฮมป์ตันลงทุนในบริษัทนี้ด้วย2 ล้านปอนด์อย่างเงี้ยครับ ทั้งหมดนี้ต้องการ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมาเสมอก็คือ capacity building คือต้องสร้างความสามารถ ของคนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นผู้ทำงานหรือชุมชนให้สูงขึ้นด้วย อันสุดท้ายเป็น challenge ของมหาวิทยาลัย ผมว่ามหาวิทยาลัยที่จะเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมเนี่ย มันมีโจทย์สำคัญมากเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานวิชาการเดิมแล้วเราก็สบายๆทำงานวิชาการไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับใครพอเราเข้าไปเป็น partner หรือเป็นหุ้นส่วน ในการพัฒนาพื้นที่ซึ่งมีคนหลากหลายนะทั้งภาคธุรกิจภาคเอกชนอบต.ใครต่อใครเนี่ยนะ เราจะเป็น partner อย่างไรที่ดีในขณะที่ยังมีความ มั่นคงทางวิชาการแปลงั้นได้ไหม academic integrity คือไม่ใช่เฮโลตามเข้าไปทุกเรื่อง และ สร้างผลงานวิชาการได้ด้วย ผลงานวิชาการครับไม่ใช่ทำแล้วได้ผลเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวแต่ว่าวิชาการ on top ของเรื่องนั้นน่ะมันคืออะไร วิชาการนี้อาจจะมีอยู่2อย่างนะครับอันนี้ตาม professor Ernest Boyer ที่เขาเขียนมาตั้งแต่ปี 1990 ว่าวิชาการมี4อย่าง